สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรานะครับช่องที่พูดถึงเรื่องสุขภาพและฟิตเนสแบบตรงไปตรงมาไม่มีกักวันนี้ผมมีเรื่องที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะคนที่อายุเริ่มเข้าหลักหกแล้วหรือมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่กำลังเจอปัญหานี้คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพออายุเกินหกสิบปีผู้ชายกับผู้หญิงถึงมีความต้องการทางเพศต่างกันขนาดนี้บางคนบอกว่าผู้ชายวัยนี้ยังไฟลุกตลอดแต่ผู้หญิงกลับเหมือนดับวูบไปเลยบางคู่ถึงขั้นห่างเหินไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อนทั้งที่ยังรักกันอยู่ลึกๆหรือ หางคนคิดว่าชีวิตแซ็กจบสิ้นไปแล้วเมื่อแก่ตัวลงแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป ความจริงแล้วทุกอย่างมันมีเหตุผลจากฮอร์โมนนี่แหละครับที่ทำให้ผู้ชายกับผู้หญิงมีประสบการณ์ต่างกันและที่สำคัญกว่านั้นเราสามารถดูแลตัวเองให้ยังมีชีวิตคู่ที่ใกล้ชิดมีความสุขได้แม้อายุมากและวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยครับว่าฮอร์โมนมันทำงานยังไงในร่างกายผู้ชายและผู้หญิงเมื่ออายุเกินหกสิบความต้องการทางเพศต่างกันตรงไหนและเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ด้วยการออกกำลังกายกินอาหารดีๆและดูแลสุขภาพแบบที่ช่องเร หาทานัดฟังจนจบแล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตวัยหกสิบยังสดใสได้อีกเยอะเลยครับเอาล่ะมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงพื้นฐานกันก่อนว่าฮอร์โมนมันเกี่ยวข้องกับความต้องการทางเพศยังไงทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าฮอร์โมนเพศคือตัวขับเคลื่อนหลักของเรื่องนี้เลยในผู้ชายฮอร์โมนหลักคือเทสโทสเตอโรนหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าฮอร์โมนเพศชายมันผลิตจากอัณฑะเป็นหลักและมีส่วนช่วยให้เกิดความต้องการทางเพศการแข็งตัวของอวัยวะเพศความมีพลังงานและแม้กระทั่งอารมณ์ดีเมื่อเราอายุน้อยๆฮอร์โมนตัวนี้พุ่งสูงมาก ทำให้หลายคนรู้สึกอยากตลอดเวลาแต่พออายุมากขึ้นโดยเฉพาะหลังสามสิบปีเทสโทสเตอโรนมันเริ่มลดลงช้าๆปีละประ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอถึงอายุหกสิบปีขึ้นไปผู้ชายหลายคนระดับฮอร์โมนต่ำกว่าตอนหนุ่มๆถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวมันเลยทำให้ความต้องการทางเพศลดลงไม่ค่อยมีอารมณ์เองโดยไม่มีสิ่งกระตุ้นหรือที่เราเรียกกันว่าความต้องการแบบ spontaneous น้อยลงบางคนอาจรู้สึกว่าต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าจะพร้อมหรือบางครั้งก็แข็งตัวไม่เต็มที่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันไม่ได้หมายความว่าผู้ชายวัยหกสิบจะหมดไฟไปหมดทุกคนมีงานวิจัยหลายชิ้นบอกว่าผู้ชายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อายุเกินหกสิบยังมีความต้องการและมีกิจกรรมทางเพศอยู่ปกติบางคนบอกด้วยซ้ำว่ายังสนุกกว่าตอนหะ นุ่มๆเพราะรู้จักวิธีมากขึ้นไม่รีบร้อนและเข้าใจคู่มากกว่า ทีนี้มาดูฝั่งผู้หญิงบ้างครับผู้หญิงฮอร์โมนเพศหลักคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนซึ่งผลิตจากรังไข่เป็นหลักตอนวัยรุ่นถึงวัยกลางคนฮอร์โมนพวกนี้สูงมาก ทำให้มีประจำเดือนปกติผิวพรรณดีและความต้องการทางเพศก็มีตามรอบเดือนแต่พอเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือเมโนพอสซึ่งส่วนใหญ่เกิดช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนตกลงอย่างรวดเร็วบางคนเรียกว่าตกเหวเลยทีเดียวพอถึงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไประดับฮอร์โมนต่ำมากแล้วส่งผลให้เกิดอาการต่างๆเช่นร้อนวูบวาบนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวนและที่สำคัญคือช่องคลอดแห้งต่อ ติดเชื้อง่ายเจ็บตอนมีเพศสัมพันธ์ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ความต้องการทางเพศลดลงอย่างเห็นได้ชัดงานวิจัยหลายชิ้นบอกว่าผู้หญิงวัยหกสิบมักรายงานว่าความต้องการน้อยลงมากกว่าผู้ชายในวัยเดียวกันและหลายคนรู้สึกว่ามันไม่สนุกเหมือนเดิม เพราะร่างกายไม่ตอบสนองเร็วหรือต้องมีสิ่งกระตุ้นมากกว่าที่เคย แต่ที่น่าสนใจคือความต้องการทางเพศของผู้ชายกับผู้หญิงมันต่างกันตั้งแต่แรกเลยครับไม่ใช่แค่ตอนแก่ผู้ชายส่วนใหญ่มีความต้องการแบบ spontaneous คืออยากขึ้นมาเองเลยโดยไม่ต้องมีอะไรกระตุ้นมากเห็นอะไรนิดหน่อยหรือคิดก็พร้อมแล้วแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นแบบ responsive คือต้องมีบรรยากาศมีการสัมผัสการพูดคุยการสร้างความใกล้ชิดก่อนถึงจะเกิดความต้องการขึ้นมาพออายุมากขึ้นความแตกต่างนี้ยิ่งชัดผู้ชายที่เทสโทสเตอโรนลดลงอาจยังมีความต้องการแบบ spontaneous อยู่บ้างแม้จะน้อยลงแต่ผู้หญิงที่เอสโตรเจนต่ำความต้องการแบบ responsive ก็ยิ่งต้องใช้เวลาสร้างมากขึ้นถ้าคู่รักไม่เข้าใจกันอาจรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการเราแล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากกว่า ผมเคยอ่านงานวิจัยจากหลายแหล่งเลยครับเช่นจากไมโอคลินิกหรือการศึกษาจากยุโรปบอกว่าผู้ชายอายุเกินหกสิบที่มีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำมักมีความต้องการลดลงแต่ถ้าดูแลสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมอก็ยังคงมีกิจกรรมทางเพศได้ปกติส่วนผู้หญิงการศึกษาจาก The Menopause Society บอกว่าการลดลงของเอสโตรเจนทำให้เกิดปัญหาช่องคลอดแห้งและเจ็บแต่หลายคนที่ใช้ครีมหล่อลื่นหรือดูแลตัวเองดีๆก็ยังมีความสุขทางเพศได้และที่สำคัญคือผู้หญิงวัยนี้หลายคนบอกว่าความสนิทสนมทางอารมณ์สำคัญกว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบเต็มรูปแบบเสียอีกบอ หางคู่เปลี่ยนมาโฟกัสที่การกอดการจูบการสัมผัสแทนซึ่งก็ทำให้ใกล้ชิดกันได้เหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไงให้ชีวิตเซ็กส์วัยหกสิบยังดีอยู่ได้ล่ะครับนี่คือส่วนที่ช่องเราถนัดเลยเพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพและฟิตเนสทั้งนั้นข้อแรกเลยคือออกกำลังกายครับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเช่นเดินเร็วว่ายน้ำปั่นจักรยานช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศดีขึ้นทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยผู้ชายจะช่วยเรื่องการแข็งตัวผู้หญิงช่วยเรื่องการหล่อลื่นตามธรรมชาติและที่สำคัญคือการออกกำลังกายช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนในผู้ชายได้เล็กน้อยและช่วยให้เอสโตรเจนที่เหลืออยู่ทำงานได้ ดีขึ้นในผู้หญิงผมแนะนำให้ทำอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์นะครับแบ่งเป็นวันละสามสิบนาทีก็ได้ ต่อมาคือการยกน้ำหนักหรือ strength training ครับผู้ชายที่ยกเวทสม่ำเสมอมีงานวิจัยบอกว่าช่วยรักษาระดับเทสโทสเตอโรนได้ดีกว่าส่วนผู้หญิงการยกเวทช่วยเสริมกระดูกป้องกันกระดูกพรุนที่มาพร้อมวัยทองและทำให้รู้สึกมั่นใจในร่างกายมากขึ้นซึ่งส่งผลดีต่อความต้องการทางเพศโดยตรงเลยและอย่าลืมโยคะหรือพิลาทิสนะครับเพราะช่วยเรื่องความยืดหยุ่นทำให้ท่าทางต่างๆสบายขึ้นไม่เจ็บและยังช่วยลดความเครียดซึ่งความเครียดเป็นตัวฆ่าความต้องการทางเพศอันดับต้นๆเลย ส่วน pelvic floor exercise หรือการเกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานคีเกลนี่สำคัญมากๆเลยครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงผู้ชายช่วยเรื่องควบคุมการหลั่งและการแข็งตัวผู้หญิงช่วยเรื่องความแน่นของช่องคลอดและป้องกันปัสสาวะเล็ดทำวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีเกร็งค้าง ห้า วินาทีผ่อน ห้า วินาทีทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งเช้าสายบ่ายเย็นก็ได้ง่ายๆทำที่ไหนก็ได้ เรื่องอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันครับกินอาหารที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนตามธรรมชาติเช่นอาหารที่มีสังกะสีสูงอย่างหอยนางรมถั่วเนื้อแดงช่วยผู้ชายเรื่องเทสโทสเตอโรนส่วนผู้หญิงอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนอย่างถั่วเหลืองเต้าหู้งาช่วยบรรเทาอาการวัยทองได้บ้างและอย่าลืมไขมันดีจากอะโวคาโดถั่วอัลมอนด์น้ำมันมะกอกเพราะฮอร์โมนเพศผลิตจากคอเลสเตอรอลถ้ากินไขมันต่ำเกินไปฮอร์โมนก็ผลิตยากและกินผักผลไม้เยอะๆเพื่อวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ร่างกายแก่ช้าลง อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการนอนหลับครับนอนให้พอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพราะฮอร์โมนส่วนใหญ่ผลิตตอนนอนถ้านอนน้อยเทสโทสเตอโรนตกเอสโตรเจนก็แย่และความเครียดสูงความต้องการก็หายไปเลยลองปรับบรรยากาศห้องนอนให้มืดสงบงดหน้าจอก่อนนอนชั่วโมงหนึ่งดูครับ และที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารกับคู่รักครับหลายคู่ปัญหามาจากไม่พูดกันคิดว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการแล้ว แต่จริงๆอาจแค่ต้องการวิธีที่ต่างไปจากเดิมลองคุยกันตรงๆว่าอยากได้อะไรชอบแบบไหนบางคู่เปลี่ยนมาเน้น foreplay นานขึ้นใช้ครีมหล่อลื่นหรือแม้แต่ลองท่าใหม่ๆที่ไม่ต้องออกแรงมากก็ช่วยได้เยอะหรือถ้าปัญหาหนักจริงๆเช่นผู้ชายแข็งตัวไม่ได้เลยหรือผู้หญิงเจ็บมากลองไปพบหมอครับหมอมีทางเลือกเช่นฮอร์โมนทดแทนในบางกรณีหรือยาช่วยแต่ต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้นนะครับอย่าซื้อเอง ผมเชื่อนะครับว่าชีวิตวัยหกสิบสามารถมีเซ็กที่ดีได้ถ้าเราดูแลสุขภาพดีมีความเข้าใจกันและไม่ยอมแพ้ต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายคู่ที่ผมเคยได้ยินเรื่องราวบอกว่าช่วงวัยนี้แหละที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดเพราะไม่มีลูกมาวุ่นวายไม่ต้องกังวลเรื่องตั้งครรภ์และรู้จักกันลึกซึ้งกว่าเดิมคุณเองก็ทำได้ครับลองเริ่มจากออกกำลังกายวันนี้เลยกินดีนอนดีคุยกับคู่รักแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ฟังจนจบครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณคิดยังไงหรือมีประสบการณ์อะไรอยากแชร์ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเรื่องไหนต่อบอกมาเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพดีชีวิตดีต้องดูแลกันตั้งแต่วันนี้เลยครับสวัสดีครับ